กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นั่นเองนะครับคลิปนี้ผมจะมาทำการสุ่มบัตรเขียวนะครับผมของเบปโปนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าหลายคนถ้ามองมุมซ้ายแล้วนะครับทำไมผมถึงมีเบปโปแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมสุ่มไป100เพชรนะคือไม่ได้กดแบบคือตั้งใจจะกดเอาของขวัญเฉยๆนะครับผมนะไม่ได้อยากได้ตัวละครมันหรอกนะฮะแต่ได้มาเฉยนะครับ <laughs> ขี้โม้จัดเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าผมได้เบปโปมาแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสได้รีวิวแน่นอนนะและคลิปนี้พิเศษสั้นๆพอนะครับผมนะเพราะว่าผมทำการเติมบัตรไปแล้วนะครับผมนะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมในมีทั้งหมด5ใบโอ้โห5ใบเลยนะครับผมอยากได้เวล100ไม่ใช่หรอกผมกดรับเคลมออไปก่อนนะครับผมนะแล้วก็แน่นอนครับบัตรเขียวนะฮะ เติมสดเองทั้งหมดนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative กันด้วยนะครับผมนะสำหรับ การลงทุนครั้งนี้นะครับผมนะเน่บัตรเขียวนะครับจะได้กล่องสมบัติถึง12กล่องนะครับผมแล้วก็ได้เรื่องของตัวเนี่ยบัตร SP ไปการันตีด้วยนะครับรู้สึกว่าตัวนี้จะการันตีอยู่ที่90นะ โอเคครับผมทำการสุ่มเลยดีกว่านะมาดูอัตราการออกกันนิดนึงนะ ภาพอาจจะแหลกๆนิดนึงเล่นในโปรแกรมจำลองนะครับผมอยู่ที่ 5% นะครับผมนะสำหรับเบปโปะเองเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลาครับผมรุยนะครับ5ใบจัดเต็ม มาแล้วเป็นทองหรือเปล่าดำปีอีกแล้วนะครับผมโอ้โหดำอย่างนี้แย่เอาหู โอ้ โอ้ โอ้บัตร500นะเฮ้ย ไม่ได้สักตัวไม่ได้นะแต่มัน 5% มันก็ไม่เยอะนะครับผม เป็นโดฟาครับผมโอ้โห รีวิวให้ดูเลยนะว่าบัตรแม่งก็เกลือนะครับดูแล้วแต่เราได้แต้มนะได้กล่องของขวัญมาแลกนะครับผมโอเคไปต่อครับ โอเคทอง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 โอ้โหดำอีกแล้วแต่มีทองอยู่ได้ภูทองเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหมี2ตัวมี2ตัวและเป็นสายหมัดนะฮะคืออาคาอินุครับผม โอเคตัวท้ายผมไปอย่างไวนะครับไปอย่างไวนะครับ และเป็นสายโร่นะครับผมเปปโปหรือเปล่าเฮ้ยมาเลยอึ๊บโอ้ใครวะโอ้โหโรบิน ไม่เอานะอย่างน้อยต้องได้เปปโปนะครับผมเติมไปเยอะนะครับ ต้องได้เปปโปสัก2ตัวนะ ตายแล้วเบปโปเบปโปเบปโป มาเป็นตีดีอย่างนี้ได้อยู่หูกล้องดำอีกแล้วนะครับ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ โอ้โหบัตรโคตรเกลือเลย โอ้ ฮึบใส่วิ่ง What the fuck? และเป็นใส่โล่ครับผมเบปโปเบปโปหรือเปล่าฮึบ Nope. โอ้ โห ไม่ได้อะไรเลยฮะ ไม่ได้อะไรเลยฮะ เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะ โอ้บัตร 5% เอาจริงนะ 5% ยากเหมือนกันนะโอเค ทอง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  มาแล้วครับผมมารับทองแล้วเป็นธงทองครับผมจังหวะนี้3-2ต้องเข้า3-2โอ้โห27ว่ะ ภูดำด้วย โอ้โห เปิดแล้วท้อว่ะ โอ้เปิดแล้วท้อนะครับผมแล้วเป็นสายมัดสายมัดด้วยชิลิว ไปกันใหญ่ ไม่ได้สักตัวเลยวะ โอ้บัตรเขียวบัตรเขียวอย่าเติมนะแย่ที่ป่ายเลยว่ะอู้ตายตาย ทองมาตัวนึงมา ขอไม่ขอเยอะตัวนึงและเป็น ได้อยู่3-2เอาเว้ยเอาเว้ยภูยังไงภูทองครับผม1ตัวโอ้ได้แล้วนะครับผม1ตัว โอ้เสียงหวอมาแล้วโอ้และเป็นเบปโปแล้วนะครับผมได้1ตัวนะเติมหู5ใบได้ตัวหนึ่ง พี่ให้มัน มาอีกตัวปะอีกตัวเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมเข้าใจผิดนะครับผมคือคุณต้องเติม5ใบถึงจะการันตี1ตัว What จริงเหรอวะ9หู What 5ใบ โอ้โห โหดมากนะฮะนี่แม่ง legend หรือเยคนนี้ โอเคมาขอ2ตัวเลยเบปโป เบปโปเบปโปยังไงยังไงฮึบ นั่นแหละ เขาการันตีตำนานนะช็อตนี้รับเป็นธงแดงไม่กลัวครับผมขอ3-2 14เป็นสายโล่คือโอ้โหเบอร์7โล่เหมือนกันแต่เป็นเบอร์7โอ้โหโอเคครับผมมาการันตีเบปโปครับคลิปนี้เปิดการันตีให้ดูเลยนะครับผมนะโอเคมาแล้วครับ และตัวสุดท้ายของเรานะเป็นเบปโปชมินฮึบเรียบร้อยเลเวล80แล้วนะครับผมโอ้โห ตึงๆนี่ไง โอ้โหเกลือจัดนะฮะเติมไปโอ้โหแล้วใบละ500 4ใบนี่เท่าไหร่อ่ะ5ใบ5ใบเลยนะโอ้โห เอ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยช่องนี้ลงทุนเยอะมากนะครับผมนะถ้าชอบการลงทุนแบบนี้เกลือๆแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผมใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย